สวัสดีค่ะ วันนี้เนทนะคะจาก Mitsu Auto Gallery นะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวรถนะคะ มิตซูบิชิ แอททราจ นะคะ ตัวใหม่นะคะ ตัว Special ให้ลูกค้าดูนะคะว่าด้านในเป็นแบบไหนบ้าง แล้วก็เรา change minor มาแล้วมีอะไรที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เนทพาไปดูด้านหน้าก่อนค่ะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ Advanced Dynamic Shield นะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีนะคะทำขึ้นมาใหม่นะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ มีคลิปแดงนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยคลิปแดงนะคะพี่ ตัวนี้ดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าแบบโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเนทพามาดูด้านข้างค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็นล้อนะคะอัลลอยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ พร้อมยางใหม่ด้วยนะคะ ด้านข้างก็เป็นกระจกนะคะ สีดำตัวนี้สีแท้จากโรงงานเหมือนเดิมนะคะ มีสีดำเพิ่มเข้ามาทำให้ตัดกับสีรถนะคะ ตัวสีแดง ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นนะคะหลังคาสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงนะคะ แล้วเราพามาดูด้านในค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นนะคะ นี่เลยนะคะ New Option นะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำด้ายแดงนะคะ ส่วนจอนะคะเป็นจอมันอ่า Android ขอโทษค่ะ เป็นจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เน็ตเปิดให้ดูเลยค่ะ สามารถนะคะนั่งได้จริงจำนวนถึง สาม ที่นั่งนะคะ สะดวกสบายไม่แคบนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้านั่งได้แบบว่าสบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเน็ตพามาดูอีกหนึ่งที่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กระจกตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีดำตัดกับตัวรถให้เข้ากับหลังคาด้วยนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงตัวนี้สไตล์อ่าทรงสวยมากเลยนะคะ ไฟท้ายสีแดง แอล อี ดี นะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นไฟเบรกนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ สามารถบรรทุกของได้ ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตรเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นไฟท้ายนะคะ เหมือนตัวเดิมขึ้นมา แต่ว่าตรงนี้จะเพิ่มไฟตัวนี้ให้นะคะ โลโก้ Mitsubishi แอททราจ นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ เราพามาดูนะคะ ล้อขนาดอลลอยเหมือนเดิมนะคะ สีดำนะคะ ยางปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด สาม สีนะคะ สีแดงหลังคาดำนะคะ สีขาวหลังคาดำ แล้วก็สีเหลืองหลังคาดำค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ Mitsubishi แอททราจ นะคะ Eco Car ราคาใหม่ สามารถผ่อนได้สบายๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแคมเปญฟรีดาวน์อยู่ด้วย ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ Eco Car แบบประหยัดน้ำมันที่สุดแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ Mitsubishi แอททราจ ค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ รับโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ